และนี่คืออีกหนึ่งคู่ที่หลาย ๆ คนจับตามองค่ะ เพราะว่าเป็นรอบ final round แล้วบนแพลตฟอร์ม mobile นั่นเองนะคะเชื่อว่า ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งตอนนี้ บีบหัวใจเหลือเกิน เพราะว่าคู่นี้เนี่ย ถ้าเราเห็นฟอร์มมาตั้งแต่แรกเรียกว่าฟอร์มไม่มีตกเลย แล้วก็เก็บมาเรื่อย ๆ จนมาถึงรอบนี้ ก็ไม่เหนือความคาดหมายที่เขาจะต้องมายืนอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับการแข่งขันแพลตฟอร์ม mobile ค่ะ ในการแข่งขัน GSB E-Cup 2020 Thailand Open Tournament นั่นเอง ตอนนี้เขาทั้งคู่พร้อมแล้วที่จะฟาดฟันกันบนเวทีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นขอเชิญผู้เข้าแข่งขันประจำ station ได้เลยค่ะ และนี่คือการเจอกันระหว่าง STC เนยกับอภิชัยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะเข้าแข่งเราขอสัญลักษณ์ของการสู้กันหน่อยแล้วกัน ถ้าพร้อมแล้ว Fighting และแมตช์สำคัญกำลังจะเกิดกับ Final Round ส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับ caster ค่ะ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้ว
ต้องบอกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นสุดๆ นี่คือรอบชิงชนะเลิศแล้วสำหรับ PES Mobile ของเราครับ
ครับผม ซึ่งรอบรองชนะเลิศนี่จัดกันไปแบบเต็มๆมันๆไปแล้ว
โอ้โห
รอบนี้รอบชิงไม่ต้องสืบแน่นอนว่าจะมันขนาดไหนครับ แล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวให้นักกีฬาเนี่ยได้เตรียมตัวเตรียมใจกันสักพักหนึ่ง
เตรียมตัวเตรียมใจดื่มน้ำมันก่อน
เอ
ตื่นเต้นนะบนเวทีอะ
อ ใช่สิใช่สิ
เราอยู่ตรงเนี้ยนัดชิงชนะเลิศเราก็ตื่นเต้นนะ
ใช่ใช่
แล้วเงินรางวัลก็ไม่ใช่น้อย
ไม่น้อยไม่น้อย STC เนยครับ เจอกับอภิชัยเอ็มนะครับ
ๆครับผม ครับผม ATC เนยก็ชุดสีดำ
บอกเลยว่า ใช่
ย้ำนิดหนึ่งส่วนทางด้านของอภิชัยเนี่ยชุดเสื้อสีขาวที่อยู่บนเวทีนะ
ชุดสีขาว เอาง่ายๆ 2 เกมนี้ถ้าพวกเขาได้แชมป์พวกเขาจะรับหน่อๆไปอีก 200,000 บาท
โอ้โหสบายเลย
เกมละแสนละ
โอ้โห อิจฉานะอิจฉาเด็กๆสมัยนี้นะ
เออ ใช่
เราเดี๋ยวเรากลับไปฝึกก่อน
ไม่ทันแล้วสู้เด็กไม่ได้ <laughs> สู้เด็กไม่ได้แล้วครับตอนนี้ครับบอกเลยว่าความมันกำลังจะเกิดขึ้น
<laughs> ภาคกันดีแล้วภาคกันดีแล้วนะ ครับผม ก็
ใครที่รับชมอยู่ใน live stream ตอนนี้ครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาว่าคุณเชียร์ใคร
รักใครเชียร์ใคร
คุณเชียร์ใครระหว่างสองคนนี้เพราะผมเห็นมาว่าแพลตฟอร์มใน mobile เนี่ยเขาเรียกว่าโซเชียลแล้วก็ตัว community อ่ะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมาก
community
ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวกันครับ คู่นี้ครับ final แล้ว STC เนยกับอภิชัยเอ็มครับผม
นะ ครับผมมาครับคู่ที่คนรอคอยจริงๆนะ
ครับผม
ผมเชื่อว่าการแข่งขันที่เราคัดเลือกกันมาโหเป็นพันคนเลยนะจนเหลือ
ใช่
นี่คือ2ผู้เล่น2นักกีฬาที่ดีที่สุดในเวลานี้ของ PES Mobile ครับ
ก็เรียกง่าย ๆว่าถ้าหลับตาดูก็สองคนนี้คือเรียกว่าที่หนึ่งที่สองประเทศอะ
ครับผม
ง่าย ๆ เลย ง่าย ๆ เลยและนี่คือการเตรียมตัวของพวกเขาครับกับการเซตแผนเซต
ครับ
เขาเรียกว่า player ในการลงเข้าแข่งขันกัน น้องๆที่อยากจะเข้ามาเป็นทางด้านของนักแข่งขันนะ
ครับ
ดูไว้เป็นตัวอย่างนะแล้วก็สามารถศึกษาแล้วก็ฝึกซ้อมเข้ามาแข่งขันได้ในอนาคตนี้ครับและถ้าการแข่งขันในระบบแพลตฟอร์มของ
ครับผม
mobile เนี่ยได้รับความนิยม แน่นอนเร็วๆนี้ผู้ใหญ่ใจดีเราน่าจะมีลีกอย่างเป็นทางการ
ครับผม
มาครับ เกมแรกครับแข่งใน Best of Three เหมือนเดิมครับ ทางด้านคุณ STC เนยนะบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีแดงส่วนทางด้านของคุณอภิชัยครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ
เป็นเมืองทอง ชุดแดง อ้าว
แต่ลูกากูมาเรียบร้อยดิ
หลุดมาลูกากูยิง 1-0 เลยครับ โอ้โห
โอ้โห
นำแต่เริ่มเลยครับ
ยังไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงครับ กดด้วยขวาครับลูกากูก็เสาแรกออกนำไปก่อนเลยครับ
โอ้โหดูครับนี่ครับจังหวะนกกระจอกไม่ทันกินน้ำมาอีกแล้วครับ
โอ้ยิงตั้งแต่2 นาทีแรกครับ
ดูครับเขี่ยมาแล้วมีโอกาสแทงมาลูกนี้บอลกระเด้งมาลูกากูดีดด้วยซ้ายครับแล้วโอ้โหเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ STC เนยขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ โอ้โหเดือดตั้งแต่ เริ่มต้นเลยครับ
ครับผม2 นาทีเท่านั้นออกนำไปก่อน 1-0 ครับ ยังไม่ได้แทบพูดชื่อกันครบเลยนะ
ครับผม
เอาละครับซาดิโอมาเน่ ครองบอลอยู่ริมเส้นครับ ต้องดูว่าจะใช้แผนเดิมหรือเปล่านะเดวี่กับมาเน่นะของอภิชัยครับ
ครับเป็นตัวที่เด็ดนะก็น่าจะเห็นแผนการเล่นกันมาสักพักได้ศึกษากันมาเป็นอย่างดีละ
ครับผม แต่ตอนนี้ครับอเล็กซานเดอร์อาโนจ่ายครอสตัดหลังมาแต่ว่าไม่ทันครับ โดนเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับโอบลัก ออกขวามาที่อเล็กซานเดอร์อาโนครับ เลี้ยงกินพื้นที่ขึ้นมากลางสนาม รูเบน ดิอาส เมสซี่ครับ ไม่รีบเลยครับลุยส์อาบาโต ดูครับค่อยๆกินพื้นที่มาเรื่อยๆครับถ้าไม่เข้ามา pressing แย่งบอลก็จะกินไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้จ่ายมาเมสซี่ทะลุช่องมาแล้วมันยังติดครับมาโนลาสมาเคลียร์ทิ้งอ้าวแล้วเคลียร์ไม่ขาดครับ
ครับ
เอ็มบัปเป้บุกต่อเนื่องครับอภิชัย เอ็มบัปเป้จ่ายเข้าในไม่ได้ครับโดนแม็กโทมิเน่เคลียร์ออกเป็นลูกทุ่มของอภิชัยอีกครั้งหนึ่งครับคุณหนูครับ
ครับหลังจากเสียประตูไปครับอภิชัยตอนนี้ทำเกมขึ้นมาหนักเลยครับหวังจะทวงประตูตีเสมอครับบอลอยู่ที่เมสซี่ครับคืนกลับไปที่อาโน ตั้งอีกครั้งหนึ่งครับราอูลอาบิโอจังหวะนี้โดนชนครับยังขืนเอาไว้ได้ครับอาโนแทงมาที่เอ็มบัปเป้แล้วหลังแน่นไปหมดเลยครับ STC เนยครับดูครับหลังอย่างเขี้ยวเลยครับแล้วสกัดออกมาได้ครับบอลอยู่ที่ฟาติครับให้มาลูกากู มองซ้ายครับไปแล้วครับอันซูฟาติครับมีบรูเบนดีแอสประคองอยู่แล้วคืนกลับมาทำชิง 1-2 กันกลับไปที่ลูกากูอีกครั้งหนึ่งลูกากูหักตรงกลางมาบูโน่แฟร์นันเดสยิงลูกนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยบรูโน่
บรูโน่แฟร์นันเด
นันเด
ส โอ้โห STC เนยครับอย่างเก่าเลยครับ
โอ้โหแล้วลูกากูแข็งมาก
โอ้โห
แข็งแกร่งมากครับ
โอ้โห
สุดๆเลยครับ
โอ้จังหวะนี้ต้องชมเลยนะการเล่น 1-2 ด้านบนเนี่ยระหว่างลูกากูเนี่ยฮะแล้วดูครับสุดท้ายเนี่ยหักเข้ามาตรงกลางครับบรูโน่แฟร์นันเดสครับเลือกที่จะยิงด้วยซ้ายเลยครับแล้วเข้าข้อดีจริงๆครับเสียบมุมชนเสาเข้าไปเลยครับ
2-0ครับขึ้นนำไปก่อนแล้วในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ
โอ้โหนี่ครับบรูโน่เดอะแบกแห่งแมนเชสเตอร์นะฮะ
โอ้โหอย่าไปพูดถึง
อันนี้ในเกม
<laughs>
อันนี้ชีวิตจริง
ครับผม
โอ้ 2-0 ไปแล้วครับอภิชัยเอ็ม15 นาทีโดนไป2ประตูครับดูครับจะฟื้นยังไงครับแล้วขึ้นมาครับเอ็มบัปเป้ ให้มาตรงกลางครับหลุยส์อัลเบโต ต้องระวังโดนฉกให้ดีครับตอนนี้ STC เนยเนี่ยเล่นเกมรับรอสวนกลับจังๆแล้วนะครับนี่ครับโทมัสปาเต้ครับแย่งได้สกัดออกไป ลูกากูครับขึ้นโขกลูกนี้เก็บบอลไว้ไม่ได้ครับ เมสซี่ เลี้ยงกินเข้ามาตรงกลางครับไม่ผ่านครับโดนสกัดแย่งไปครับพี่เมฆ
เฟลิกครับเล่นกับลูกากู 1-2 กันอีกแล้วครับเล่น 1-2 กันพอครับ <laughs> นี่ครับเล่น2คนครับ โอ้โหแล้วดูครับ ฝั่งตรงข้ามก็แย่งไม่ได้แล้วลูกากูพลิกยิงติดบล็อกครับ อันตรายมากครับการเล่นแบบนี้ครับ
คือไปกันเนิบๆ2คนครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครดูวินนิ่งตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยเหมือนเล่นวันทูกันไปเรื่อยๆเลยนะแล้วบอลก็จะเดินหน้าเดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับโอ้โห
ใช่ แต่ประเด็นคือลูกากูเขาครองบอลเหนียวด้วยครับตัวใหญ่ครับ
ครับ สรีระค่อนข้างได้เปรียบนะครับแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับอภิชัยครับ เอ็มบัปเป้ออกทางขวาไปครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนให้มาเอ็มบัปเป้สุดเส้นหลังไปแล้วทางขวาเอ็มบัปเป้เปิดมาเสาแรกครับโรนัลโดขึ้นโขงไม่ได้แล้วเมสซี่เก็บได้แบบนี้ปั่นหรือเปล่าล็อกด้วยซ้ายไม่ผ่านครับแล้วสกัดแย่งไปได้จะได้สวนกลับครับสกอตแม็กโทมีเนโยนบอลยาวมาลูกนี้ไม่มีใครครับ
แล้วก็เป็นลูเบนดิอาสครับ ตัดบอลได้เป็นบุกอีกหนึ่งครั้งของอภิชัยครับราบิโอน เอ็มบัปเป้ครับ ลากเลื้อยลากจี้เข้ามากินพื้นที่มาเรื่อยๆครับเล็กอเซนเดอร์อาโนคืนมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เล่นกับอาโน2คนคืนมาที่เลโอเนลเมสซี่ครับ แม็กโทมิเน่พยายามจะมาเบียดและยิงตรงนี้โอ้โหปั่นเฉียดเสาไปครับ
ยิง โอ้จังหวะยิงมันยิงได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับดูครับโดนประกบตามติดอยู่ครับแหมมันจังหวะไซส์มันเลยไม่พอครับนี่ฮะ แต่วันนี้เราเห็นมาหลายครั้งแล้วครับเมสซี่ครับจากกับจังหวะการยิงแถว2แบบนี้ครับที่มันอันตรายมากๆครับ
คือน่าจะเป็นลูกเก่งแล้วก็เป็นลูก meta ของเกม PES Mobile เลยครับ
ใช่ครับ
เชสนี่ครับเล่นสั้นๆ ขึ้นมาทางด้านซ้ายกับมาโนลัส ปาเตเข้ากลางมาให้บรูโน่เฟอร์นันเดสครับ ถ่ายบอลกันค่อนข้างที่จะง่ายๆนะเนี่ยพอเสียก็ยังจะตามมาช่วยกันเก็บได้กับแม็กเทอร์มิเน่ มาให้ลูกากูและเล่น 1-2 กันพักบอลได้แล้วโอ้โห
โอ้โห จังหวะเอาบอลลงมัน ไม่ไปข้างหน้าครับทำให้โดนสกัดแย่งไปแล้วลูกากูดูครับขยันครับพี่ตู้ให้มาที่อันซูฟาติดีดมาโอ้โหเร็วกว่าด้วยครับหมูบีแอสครับ แย่งเอาไว้ได้ครับ
เดี๋ยวนะลูกากูใหญ่แล้วไม่พอเร็วอีกแล้วจิ้มอย่างนี้
อ้าวแล้วหลุดแล้วยิง จัด
ยังไงจานไม่ว่าอะไร
ไงโอ้โห ไม่ได้อะไรครับโอบลักครับช่วยทีมเอาไว้ได้ครับ แล้วยานโอบักครับเปิดมาเอาเปิดไม่ดีโอ้โหแล้วยังไปเข้าทางเดวี่ครับโอ้โหดูครับหลังปวดแล้วครับตอนนี้ทางด้านอภิชัยครับตั้งเกมขึ้นมาได้ครับเดวี่ ให้ซาดิโอมาเน่ครับโอ้เกมนี้ไม่ได้ทำเกมด้วยกันเลยครับซาดิโอมาเน่กับเดวี่ครับแล้วดูครับเดวี่ให้มาทางซ้ายครับซาดิโอมาเน่หลุดเข้าไปเปิดเข้ามาเสาแรกแล้วโขกลูกนี้เซฟได้ซ้ำโอ้โหปัดได้อีกครับ
super save 2 ครั้งติดๆครับโอ้โหบอกเลยว่าทางด้านของ STC เนยรอดพ้นจากการโดนลูกตีไข่แตกมาอีก1ครั้งครับ และ 42 นาทีแล้วครับก่อนที่จะทดเวลาบาดเจ็บลูกากูหลุดเดี่ยวมาอีกแล้วในดวล 2-2 ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วก็เป็น 3-0 จากโรเมลูลูกากู
ลูกากู โอ้สุดเลย
ตัวทีเด็ดจริงๆครับเนี่ยครับใครบอกเอ็มบัปเป้เป็น meta ไม่อะผมใช้ลูกากู
โอ้ลูกากูโกกว่า มันเร็วด้วยนะน่ะ
เป็นไง
มันเร็วนะครับ
โอ้โหอันนี้ STC เนยดูมียิ้มมีคุย นี่ครับนี่ก็เป็นแบบ เรียวๆสดๆเลยนะบนเวทีของการแข่งขันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งจุดเด่นของลูกากูเลยคือการวิ่งหาช่องครับ
ครับ
วิ่งหาช่องดีมากแล้วการจ่ายทะลุมาเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งในการเบียดกองหลัง
ครับผม
แล้วนี่ครับ 3-0 แล้วครับ
สุดยอดลูกากู
โอ้ตามยากพอสมควรครับคุณอภิชัยครับ
ครับผม ตามยากครับตัวไปไกลแล้วครับตอนนี้อยู่แถวอลันแล้วฮะ
<laughs> ไม่ใช่นั่นมันหนีคดีแล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ
จะบ้าเหรอ
หมายถึงตามในเกมนะโอเค
อเล็กซานเดอร์อาโนครับ คืนหลังมาราบิโอน โอ้โหแล้วปาเต้ครับยังจะเคลียร์ได้ไหมบอลเป็นลูกทุ่มไปครับ
ครับผมทด1 นาทีหมดแล้วนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกครับ
น่าจะหมดตรงนี้ครับ 3-0 น่าจะไม่มีปัญหาในครึ่งแรกครับเปิดบอลยาวๆมา
ครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ STC เนยครับนำอภิชัยอยู่
ครับผม 3-0
3-0 โอ้โห
นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยนะ
สดๆเลยเราได้เห็น
สดๆเลย
สีหน้าท่าตาแววตาทุกอย่าง
ครับ
ของนักกีฬาเว้นอย่างเดียวคือไปดูนิ้วเขาเล่นแค่นั้นเอง
จริงๆก็เห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็นแวบๆนะตรงนี้นะ
เห็นอยู่นะครับ นี่ครับเล่นอยู่บนหัวเราเลยเนี่ย
ใช่ๆเล่นกันอยู่ข้างหลังเลยก็คือถ้าเราพูดอะไรผิดหูเนี่ยครับมีแน่นะ
ก็เดินลงมา
<laughs> มีแน่ๆล่ะมีแน่ๆล่ะอ่ะตรงนี้นะเดี๋ยวรอเขาเซตแล้วก็เปลี่ยนแท็กติกในช่วงครึ่งเวลาหลังกันสักครู่หนึ่ง
ครับผม
ซึ่ง3ลูกเป็นไงคุณลองวิเคราะห์ลูกากูหน่อยสิเป็นยังไง
แข็งและเร็ว
แต่ผมว่ามันเร็วกว่าเอ็มบัปเป้อีกนะ
คือมันไปกับบอลได้ดีอะแล้ว
ใช่
ต่อให้มีจังหวะที่จะต้องเบียดกันหรืออย่างเงี้ยเจ้าตัวก็สามารถเอาตัวรอดได้
อ่ะเรามาครับครึ่งหลังครับต่อเนื่องเลยครับ เป็นคุณอภิชัยได้บุกจากซ้ายไปขวาก่อนครับเมสซี่ดึงจังหวะโดนปาเตชนเฉยๆเลยครับ
โอ้โห ไม่ฟาวด้วยครับ
โอ้อาแล้วครับ
อ้าวแล้ว
อันซูฟาติครับมาแล้วครับแล้วมาคนเดียวอ้ายมาคนเดียวมาคนเดียวแล้วยิงเลยครับโอ้โหไม่ส่งให้ลูกากูลูกากูบอกโอ้โห
ไปชมมาเยอะนะขอยิงบ้างครับฟาติบอก
ชมผมบ้างสิ
ผมก็โอเคอยู่นะ
<laughs>
อ่ะแล้วถ่ายบอลขึ้นมาครับเจ้าเฟลิกครับทางขวาอภิชัยเอ็มขึ้นมาครับเจ้าเฟลิกดวลกันตัวตัวยังผ่านได้ไหมผ่านไม่ได้ครับนี่ครับแล้วโดนสกัดแย่งไปครับ โอ้แล้วเป็นมาโนลัสได้ทุ่มด้วยครับโอ้โห
โอ้แย่งกันยังไงครับเนี่ย
ลูคัส เอร์นันเดสครับข้ามฟากไปครับเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โน มาตรงกลางครับสกอตแม็กโทมิเน่ ทางซ้ายมาครับพาเต อันซูฟาติครับ พาเต้แล้วดีดเข้ามาตรงกลางครับลัวกูพิงไว้ให้บรูโน่เล่นกับลัวกูแม่จะ one-two เหมือนเดิมครับจังหวะนี้โดนรู้ทันครับอ่านขาดครับสวนกลับขึ้นมาครับทางด้านอภิชัยครับบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้แล้วเนี่ยพอเอ็มบัปเป้ไม่มีพื้นที่เล่นครับไม่มีพื้นที่ให้วิ่งสวนเนี่ยเล่นลำบากเหมือนกันครับเพราะหลังของเนยเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับพี่เมฆ
ครับผม โหแล้วดูครับ จะพยายามเล่นริมเส้นเหมือนที่เล่นในรอบรองชนะเลิศก็ยังทำได้ไม่ถนัดถนีเท่าไหร่ครับ
ครับ
เมสซี่คล้องเองยิงเองแล้วก็ เบาไปหน่อยครับเชนนี่รับสบาย ขึ้นเกมบ้างครับ ตอนนี้คุณเนยครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสดูดิวิ่งแซงเฉยๆเลยครับลูกากูแล้วเบียดครับ
โอ้โหเบียดได้ด้วยครับ
เบียดครับโอ้โหแล้ว
โอ้โห
เกินไปเกินไปเกินไปตรงนี้เกินไป
โอ้ฝั่งว่าพี่ชายบอกเฮ้ยเกินไปแล้วเพื่อน
<laughs>
เดี๋ยวตัดขาทิ้งก็เลยดิโอ้
เมสซี่ครับออกซ้ายมาเจียโก้ครับ ซาดิโอมาเน่เล่นสั้นๆแต่สั้นเกินไปครับโดนสกอตมิกเทอร์มิเนตัดบอลไปจาเฟลิกครับลูกากูดูครับใน
ครับ
minimap เองเนี่ยลูกากูยืนค้ำหน้าเดี่ยวๆเลยด้วยซ้ำไปนะครับในช่วงเวลาหลังครับ
ใช่ครับ
ว่าเขานำอยู่ 3-0 ไม่จำเป็นต้องดันแหลกเพื่อจะเอาประตูเพิ่มแล้วครับอเล็กซานเดอร์อาโน กลับคืนหลังมาเมสซี่ครับ จะคืนเดวี่ก็ไม่ได้ครับโดนตัดบอลโดยจาเฟลิก ลูกากูเล่น2คนอีกแล้วนะ อ้าวแล้วได้ด้วยครับข้อผิดพลาดของเดวี่ครับและหลุดตำแหน่งไปจาเฟลิกเล่นกับทางหน้าลูกากูลูกากูเบียดและยิงเสียเสาซ้ำอีกทีซัดโอ้โห
อ้าว เด็ดยิงชนเสาซ้ำโอ้ไม่ได้
มันควรจะเข้าลูกแบบนี้ครับไม่เข้าเฉยเลยครับ
โอ้ลูกากูครับทำส้มหกเหมือนกันครับพี่ตู้ของเราครับง่ายๆก็มีพลาดเหมือนกันครับ แล้วทำให้เกมเนี่ยมันยังขาดไปไม่มากกว่านี้ครับยังมีโอกาสครับมันได้อภิชัยครับบอลขึ้นมาที่เตียโก้ออกซ้ายไปครับซาดิโอมาเน่สุดเส้นหลังดีดกลับมาไม่ถึงครับแม็กโดมิเนตัดเอาไว้ได้
เหมือนจะรู้ทันการเล่นของริมเส้นนะเอาตัวมาบังตัวที่จะเข้าฮอสก่อนเลยครับจาเฟลิกครับขึ้นมาสวนกลับมาโอ้โหจะย้อนให้ลูกากูเดวี่ยังตัดได้แล้วแก้ไขมาได้ครับ
ครับ
อันซูฟาติ ได้กับลูกากูแล้ว 1-2 มาเข้ามาในกรอบเขตโทษโอ้โห5หลาได้แล้วมั้งครับตรงนี้แล้วคือลูกากูยิงเรียบร้อยครับโอ้โห4-0ครับ
ลู กากู
คนเดียวจริงๆครับ
คนเดียวเลยคนเดียวที่คิดถึง
<laughs> ตอนนี้บอกเลยว่าคุณอภิชัยบอกไม่คิดถึงครับ
<laughs>
ไม่ต้องอยู่ได้ไหมลูกากู
โอ้เนยนิ่งมากเลยนะดูสีหน้า
มาแล้วมาพร้อมใจ
ใจพองโต โอ้ดูครับจังหวะนี้ครับคือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็เกิดจากการเสียบอลตรงกลางครับแล้วไปโดนฉกมาครับอันซูฟาติเนี่ยทำชิ่งมาเรื่อยครับสุดเส้นแล้วปาดเข้ามาให้ลูกากูยิงง่ายๆเลยครับ
เอ๊ะทำไม 1-2 มันหลุดง่ายอย่างนี้ครับ
ต้องมีอะไรสักอย่าง
<laughs> ไม่มันหลุดง่ายนะ การเล่นวันทูของ ลูกากูนี่มันดูหลุดง่ายนะครับโอ้โหแล้วไม่เท่าไหร่ครับส่งมาเน่ลงมาสนามด้วย
ครับผม ผมก็มีเหมือนกัน
<laughs> แล้วมันเร็วกว่าเดิมนะผมบอกให้นะ
คือมาทีหลังยังฟิตอยู่
นั่นแหละสิครับ โอ้โหนี่ไม่หยุดเพียงเท่านี้ใช่ไหม
ไม่หยุด
เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้
ต้องมาดูช่วงเวลาที่เหลือครับอภิชัยจะมีสักขวัญถุงสักประตูไหม
ครับผม
เรียกความมั่นใจก่อนเกมที่2นะแต่เวลาก็ยังมีนะยังมีโอกาสตีเสมออยู่
ครับ
ขึ้นมาครับซาดิโอมาเน่เพื่อนทางซ้ายเดวี่เติมไปแล้วครับอัลฟอนโซเดวี่เปิดหักเข้ามาตรงกลางครับไม่ถึงครับมงสกัดออกไปมาเน่เก็บได้ครับเมสซี่เข้าขวายิงซะเลยครับลูกนี้ไม่ผ่านเชสนี่ครับ
แล้วดูครับ ทางด้านของคุณเนยนะเพิ่งจะเอาโรนัลโดลงมานะครับ
ครับผม
จริงๆควรจะเป็นตัวจริงด้วยซ้ำครับแล้วดูเอามาวิ่งอย่างนี้ไงครับแล้วโรนัลโดยิงอีกหนึ่งทีโอ้โหติดเซฟครับ
ยิงโอ้โห แม่ยิงเบาไปนิดเดียวครับโรนัลโดครับลูกนี้ถือว่ารีบยิงไปนิดนึง
รีบยิงไปหน่อย บอลมันห่างเท้าครับ
เพิ่งลงมายังวอร์มไม่สนิทนะ โอ้ยิงตกพื้นด้วยครับแม่จังหวะสุดท้ายแม่ ได้เป็นลูกเตะมุมครับเนยครับ
โอ้ย ยังจะดีใจอีกเหรอครับเนี่ย
<laughs> เอ้ยเขาว่าเรียกความมั่นใจสิคุณเมฆโอ้โหเอ้ยบรูโน่แฟร์นันเดสครับจะรับบทเตะมุมเข้าไปบรูโน่เปิดมาครับทุบออกไปได้ครับ
อ๋อ
มาโนลาสครับเก็บบอลได้ คอซัสมาโนลาสครับให้มาเบนทาคูครับ ปาดไปทางขวาครับที่เทรนต์มองข้างในครับให้มาโรนัลโดเทรนต์เติมไปทางขวา มองข้างในจ่ายไม่ได้แล้วโยนมาลูกนี้ลูกากูไปแอบอยู่ตรงกองหลัง2ตัวนะแล้วเกือบได้โขกนะลูกากูเนี่ยแสบจริง
ผมว่าถ้าผมเล่นนะผมจะซื้อตัวนี้ ผมชอบมากเลย
ผมเริ่มชอบครับ
ผมเริ่มชอบลูกากูแล้ว
เราพี่ตู้มาเราไปตู้พี่ตู้เย็น
เราดูฟอร์มก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อทีเดียว
โอเคเอาละครับบูโน่แฟร์นันครับเปิดเตะมุมเข้ามาปาเตโดดโถมมาลูกนี้ไม่ถึงแล้วอาโนเก็บแถว2ได้ครับอาโนถ่ายออกซ้ายมาครับคอซามาโนลาสให้มามาเน่พึ่งลงมาใหม่ครับเร็วมาเน่เปิดมาแล้วลูกากูคืนมาเน่เฉยเลย
คือทำไมครับเนี่ยมาได้บอกเอ้าให้ยิง
โอ้โห
เราให้ยิงท่าน
มงผิดเหลี่ยม
เหลี่ยมมันไม่มีครับ
แม่มงกลับมาหามาเน่เฉยมาเน่บอกเอาเฮ้ยเพื่อน
คอมันเคล็ดๆเนี่ยเมื่อกี้ไม่กล้าสะบัด
เนี่ยลูกากูนี่ก็มีอะไรฮาๆเหมือนกันนะ
82 นาทีผ่านครับเหลืออีก8 นาทีในเกมครับเกมนี้มองว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับคุณ STC เนยนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นระบบ
ครับ
best of three เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเดียวมันไม่พอมันต้อง2เกมนะครับ
ครับ ถั่วต้มครับผมแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเดวิส โอ้นี่โดนปิดตายเกมรุกด้านซ้ายไปเลยครับสำหรับคุณอภิชัยครับจังหวะนี้เข้ามาครับก็จะเอาเฟลิกซ์จากเหนือครับไม่ได้ยิงครับดูครับแทบไม่ได้กดปุ่มยิงเลยเกมนี้
ใช่ครับ แล้วไหลมาแล้วครับปามาเน่ครับมากับลูกากูข้างบนมีคริสเตียโนโรนัลโดวิ่งแซงเฉยๆอย่างนี้5ไม่5แล้วก็เรียบร้อยครับ
5-0 ครับคริสเตียโนโรนัลโด
โรนัลโด
เรียกได้ว่า5 เม็ดนะฮะ โอ้โหต้องดูนะจิตใจว่าอภิชัยจะกลับมาได้เกมหน้าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ
เกมนี้ก็คือต้องแบบเสียแล้วเสียไปทิ้งเลยฮะทิ้งเลยเพราะมีผลเกมหน้าเนี่ย
reset ให้ได้
ต้อง reset ตัวเองนะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้แล้วลูกนี้เห็นชัดๆว่าเขาเก็บโรนัลโดไว้ทำอะไรครับนี่ครับเพิ่งส่งลงมาแล้วมันวิ่งแซงแบบแซงเห็นเห็นเลยครับ
แล้วเลือกยิงเสาแรกลูกนี้เฉียบขาดครับ
เอาเรื่องจริงๆครับ เอ็มบัปเป้ครับ ใกล้จะหมดเวลาในเกมแรกแล้วครับ เจ้าเฟลิกซ์ อย่างน้อยถ้ามี1ประตูขวัญถุงเพื่อจะเป็นเขาเรียกว่ากำลังใจในเกมหน้าถือว่าโอเคเลยนะครับ
ครับ
เซียโก้ครับไล่บอลไม่สุดแล้วก็
ล้ำหน้าครับ
ล้ำหน้าไปครับ
ทดเวลา2 นาทีครับสำหรับเกมนี้ครับ ออกไม่ได้ล้ำครับฟาวครับ มีการเหยียบเท้าเกิดขึ้นนะ เฟลิกครับได้ฟาวครับลูกนี้
โหมีโวยวายนะมีโวยวาย
ยังจะโวยอีกใจคอ
<laughs> ยังจะโวยอีกเหรอเนี่ย
แม่ อ่ะฟรีคิกครับของงามๆหนึ่งลูกฮะ
ปั่นโค้
บานโค้งเข้าไปเลยครับเมสซี่ไม่ยิงครับเล่นสั้นๆครับยุไม่ขึ้นแล้วมาเน่ยิงลูกนี้ไม่เข้าแล้วครับ
ง ได้แค่เฉียดเสาออกไปครับ
โอ้นี่ไอเดียเข้าทำใช้ได้นะลูกนี้ครับแต่จังหวะยิงเนี่ยมันบิดเท้าขวาออกไป เกมแรกไม่น่ามีปัญหาครับ STC เนยครับจุดพลุออกไปก็น่าจะจบครับน่าจะ เก็บชัยไปก่อน1เกม
ครับโอ้โหแล้วต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างที่จะเรียกขวัญและกำลังใจตัวเองมาได้เยอะมากๆครับ
ครับ
สำหรับ5ประตูตรงนี้ครับแต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะเขาจะเอาอีกกับลูกากูมากับมาเน่ครับมาเน่ส่งให้ลูกากูและลูกากูยิงเองเรียบร้อยครับ6-0ครับ
นะครับ พวกโก โอ้โหครึ่งโหลแล้วฮะเจ้าตัวยิงไปยิ้มไปฮะตอนนี้บอลนำสไตล์นะฮะ
โอ้โห
โอ้6-0ครับ
รอยยิ้มของเขาช่างบาดใจฝั่งตรงข้ามซะเหลือเกิน
จริง
ครับ
เดี๋ยวผมโดนถ้าผมโดนคุณยิง6ลูกก็ผมอยู่บนเวทีผมไม่ยิ้มกับคุณนะ
ไม่ไหวแล้ว
แต่นี่มันคือการแข่งขันมันคือการแข่งขันนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ2 คน2อารมณ์
ใช่ใช่ ครับ
มีทั้งผู้แพ้ก็มีทั้งผู้ชนะ แต่สำคัญที่สุดกีฬาคืออะไรฮะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
กีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วก็รู้ด้วยว่าเงินรางวัลได้เท่าไหร่ครับตรงนี้
ถูกต้อง ครับผม ถูกต้องนะครับ
ครับผมแข่งแล้วต้องรู้นะ
จบเกมแรกไปครับ STC เนยครับเอาชนะธนอภิชัยไป6-0ครับ
ครับอ่ะยังมีโอกาสให้แก้ตัวในเกมต่อไปครับบอกเลยว่า comeback ให้ได้
สู้ๆนะ
comeback ให้ได้
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
ทั้งสองคนเลยยังมีโอกาสทั้งคู่ครับ
ครับผมเกมที่2นี่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างเข้มข้นกว่าเดิมเพราะว่าพวกเขาพลาดไม่ได้แล้ว
ใช่คุณอภิชัยจะพลาดไม่ได้แล้วส่วนคุณเนยเนี่ยขอแค่ชนะอีกเกมหนึ่งเงินรางวัลอยู่ในมือเขาแล้วครับ
พลาดไม่ได้แล้ว ใช่ ใช่ครับใช่ครับโอ้โหต้องยอมรับว่าสุดยอดมากเดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์กันในเกมแรกนะครับ นี่ครับลูกากูครับเปิดมาดีดไปก่อนเลยตั้งแต่2นาทีแรก
โอ้โห ลูกากูโชว์นะเกมนี้
โอ้โห1ลูกแล้วนะอันนี้1 ลูกนะนับนะนับนะ1ลูกนะลูกากูนะครับ
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งนะ
นาทีที่2ครับ assist โดยบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ
ครับผม แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าทางด้านของคุณเนยเนี่ยได้เปรียบเพราะว่าขึ้นนำเร็ว
ใช่ครับ
เลยนั้นทำให้เกมของคุณอภิชัยเนี่ยมันเปิดนะครับผม
โอ้แล้วลูกนี้บรูโน่เฟอร์นันเดสนี่ยิง
แอสซิสต์โดยลูกากู
ใช่
ส่งกันไปส่งกันมาส่ง
เล่นกันอยู่แค่2คนนะเฉียบคมมากครับ
ครับผม สุดยอดนะ
ยิงด้วยซ้ายไปและลูก3ครับก็เป็นทางด้านของลูกากู
ลูกากู
assist โดยบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ3ลูกแล้วนะครับ
บรูโน่แฟร์นันเดส แฮตทริกครับเกมนี้ลูกูแฮตทริก
แฮตทริกไป ตอนนี้ลูกากูยังไม่แฮตทริกนะเพราะว่าบรูโน่
ยัง ไม่ถึง
ลูกหนึ่ง และลูกต่อมาก็เป็นลูกากูครับที่ assist โดยอันซูฟาติครับเนี่ยแฮตทริกแล้วครับ
ครับผม
ครับ ลูกที่5ครับ ต่อเนื่องครับก็จะเป็นทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
แอสซิสต์โดยลูกากู
ก็นี่ครับมีอยู่ประมาณ 2-3 คนข้างหน้านะครับเล่นกันอยู่เหมือนเล่นหน้า3แล้วก็เล่นกันอยู่แค่นั้นจริงๆครับ
เล่นหน้าสามนี่คือไม้เหรอฮะ
จะเล่นทำไมก็จะมาตีใครครับท่าน
ฟาดคุณ
โอ้โห
หยอก อันนี้ครับ
<laughs> นี่ครับ
ลูกสุดท้ายนะ
ก็ยังเป็นลูกากูอยู่ <laughs> แหละครับ
ลูกากูอีกแล้วนะฮะ
6-0 ครับเกมแรก
คิดถึงไหมถามจริงลูกากูในฐานะที่คุณเป็นแฟนปีศาจแดงนอกเรื่องนิดนึงคุณคิดถึงเขาไหมถ้าเขายิงขนาดเนี้ย
โอ้ถ้ายิงได้ขนาดนี้ก็เอา